ฝากกดติดตามด้วยนะครับผม แล้วก็กดกระดิ่ง อ๋ออย่าลืมกดแจ้งเตือนด้วยนะครับ เพื่อไปแจ้งเตือนท่าน แล้วก็กดถูกใจด้วยครับผม สวัสดีครับ FC ครับ ถามหาดีจังครับ จานแม่เหล็กตรวจไม่ติด จานวงเดือนแม่นขั้นเทพมาแล้วครับ ช่างอู๊ดไฮโลไฮเทคคนแรก ที่ทำจานพวกนี้เข้ามาในประเทศไทย คนแรกเลยนะครับ คนแรกเลยนะครับ ที่ตรวจแม่เหล็ก เหล็กขาวเข้าไปดูคลิปเก่าๆผมได้นะครับผมเข้าไปดูคลิปเก่าๆผมได้ ลงเมื่อ7-8 ปีที่แล้วนะครับ นี่ครับ มาแล้วครับเดี๋ยวเช็คให้ดู อันนี้แม่เหล็กนะแม่เหล็กขาวนะ แม่เหล็กขาว คือแตะคือได้งานเลยนะปึ๊บติดไหมครับผมดูติดไหมครับ นี่จานวงเดือนนะครับ ติดไหมครับแม่นขั้นเทพนะเอาเดี๋ยวพลิกให้ดูทีละหน้าเลยปุ๊บหน้าสองเดี๋ยวแป๊บนึงจับยากหน่อย เหล็กขาวนะครับ หน้าสอง นะครับ ไม่มีสั่นไม่มีไว้นะครับผมมาหน้าสอง เอาเวลาตรวจเราก็ตรวจแบบนี้นะครับนี่ครับ หน้าหกปุ๊บนี่ครับ หน้าหกนะครับ ให้ทุกหน้านะครับเอาหน้าห้าครับ นี่หน้าห้าครับ หน้าเอียวครับ เห็นไหมครับไม่มีสั่นมีไหวเลยนะครับผมปุ๊บ หน้าเอียวเห็นไหมครับ ปุ๊บ หน้าเอียว43บ้าง43บ้างนะครับ สนใจก็รีบเลยนะครับนี่เพิ่งออกมา นี่ใบแรกนะครับเนี่ยที่แม่เหล็กตรวจไม่ติดนะที่แม่เหล็กดูดไม่ขึ้นครับ ไม่เชื่อไปดูช่างอื่นได้เลยครับไม่มีนะครับไม่มีเหมือนผมครับ นะครับ นะครับผม ต้องช่างอู๊ดไฮโลไฮเทคเท่านั้นนะครับผมปั๊บ เดี๋ยวจะรีวิวให้ดูปั๊บแต่จานก็ดูติดนะครับจานติดอยู่นะบางคนเนี่ยนะจานติดอันนี้คือเหล็กนะครับแม่เหล็กนะครับนี่เห็นไหมครับ แม่เหล็กนะครับ เหล็กขาวนะครับผม อันนี้ตัวเหล็กขาวเลยนะตัวเหล็กขาวเลยนะนี่คือจานวงเดือนนะครับจานวงเดือนขั้นเทพครับแล้วก็ตูดสวยๆแบบนี้ครับครับเนี่ยครับตูดสวยๆแบบนี้คือตูดมันเนี่ย ผมทำแบบสวยจิ๊กเลย FC เนี่ยครับ สวยๆเลย เห็นไหมครับผม ไม่มีขาวๆถูๆมัวๆนะครับเนี่ยครับ จานขึ้นเงาครับทำไปหลายร้อยใบครับ สนใจก็รีบทักมาเลยนะครับผม นะครับ ทำไม่เต็มเลยครับผม อ้าวดู ผมจะตัดไหมเดี๋ยวไม่ตัดไม่ผมจะไม่ตัดนะผมจะปล่อยวิดีโอยาวไปเลยเดี๋ยวตั้งก่อนนี้ก่อน แป๊บหนึ่งครับจะเขย่าให้ดูแบบเทพจริงไหมหรือมีแต่น้ำลายนะ ดูนะครับผม นี่เหล็กนะเหล็กนะเหล็กนะ นี่ครับ เหล็กนะครับเหล็กนะเหล็กนะแรง ดูแป๊บนึงนะครับ แล้ว มันเอาพวกนี้ไม่ได้กินเลยนะครับเห็นไหมครับ ไม่มีเตะไม่มีไหวเตะมีไหวไหมครับผมไม่มีไหวปั๊บไม่มีขึ้นนะครับไม่มีกระดูกกระดิกครับอยู่ยังไงอย่างนั้นนะครับอันนี้ขั้ว52นะครับผมเตะขั้วให้ดูเลยก็ได้นี่ครับ แต่ให้ดูเลยนะครับผม เห็นไหมครับ ดู เขย่าเลยไม่ต้องพูดมากต้องแตะเหล็กโชว์นะครับมันถึงจะเทพครับจานวงเดือนนะครับใครทำนะครับต้องแตะเหล็กโชว์ให้ดูหน่อย ผมเคยทำมาตั้งแต่8 ปีที่แล้วนะครับจานอันนี้ยกคือได้งานนะ ยกคือได้งานเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง ซ้อมมือก่อนผมต้องครอบฝานะเพราะว่าผมไม่ครอบฝาไม่ได้ไม่ครอบฝาบางทีมือมันสั่นนะครับ เนี่ยเห็นไหมครับยกได้งานเลยนะ5 5แล้วก็ คือเรายกได้งานจริงๆเราต้องครอบฝารีวิวครับอันนี้443เม็ดนี้เป็น3เม็ดนี้443นะครับเห็นไหมครับบางทีต้องครอบฝานะครับ เนี่ยครับ443ไหม ดูเลยนะครับครอบฝาดีกว่าผมเขย่าไม่ถนัดนะ FC อันนี้ผมจะฟันตอง2ครับดูนะ เนี่ยครับ แล้วบอกไว้ก่อน จานขึ้นเงาไม่ต้องไปขัดกระดาษไม่ต้องไปขัดกระดาษทราย ให้มันจานเงาแบบนี้เลยยึดลูกให้มันไหลแบบนี้เลย ให้มันไหลแบบนี้เลย เห็นไหมครับลูกให้มันไหลแบบนี้เลยนะปึ๊บแบบนี้เลยลูกไม่มีกอดไม่มีหวั่นไม่มีไหว เขย่าเท่าไร <coughs> ก็ไม่หวั่นไม่ไหวสงสัยข้างในนั้นเป็นของปลอมนะครับผมเอาดูนะครับผมดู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  เอาดูนะครับผม ดู มาแล้วนะครับนี่ตั้งตรงไหนก็ไม่มีสั่นมีไหวนะครับผมดูนะครับ ปุ๊บ เห็นไหมครับไม่มีสั่นมีไหวนะครับผมดู ฟันไปเรื่อยๆฟันไปฟันมาเรื่อยๆฟัน6 2 6 5ฟันอะไรก็ฟันได้นะครับผมยกเบาๆยกเบาๆเห็นไหมครับนะ สงสัยข้างในนั้นเป็นของปลอม ครับเนี่ย ดู ปุ๊บ ผมไม่ต้องพูดมากเจ็บคอครับ ไหนดูครับยกเบาๆเห็นไหมครับยกเบาๆเอาดูอันนี้ผมฟันงานนะทีนี้เริ่มแล้วนะ นี่ปุ๊บ จะฟันอะไรดูนะครับผมจะไม่บอกนะดูเอานะ เห็นไหมครับ สุดยอดไหมครับ เอาทีนี้จะบอกหน่อยบอกหน่อยนะบอกหน่อยบอกหน่อยบอกหน่อย บอกหน่อยได้ไหม ครับ บอกหน่อยได้ไหมฟัน53ซะหน่อยครับ ฟัน53เบาๆซะหน่อยครับ บอกหน่อยได้ไหมบอกหน่อยได้ไหม ครับ งาน3 เม็ด เทพเทพครับแม่เหล็กตรวจไม่ติดลูกครับผม คือเอาเหล็กขาวมากระดุกจุ๊บจุ๊บจุ๊บอย่างนี้ไม่ติด กระดูกอีกโชว์อีกทีนึงก็ได้ครับกระดูกจุ๊บจุ๊บไม่ติดนะครับเหล็กขาวเหล็กขาวต้องแบบนี้ครับเนี่ยปุ๊บเห็นไหมครับเนี่ย ไม่ติดนะครับอันนี้มันดูดที่จานเลยเห็นไหมครับไม่ติดนี่เหล็กขาวนะครับผมเหล็กขาวนะเหล็กขาว มันต้องแบบนี้ครับมันถึงจะเป็นช่างอู๊ดไฮโลไฮเทคนะครับผมสนใจก็โทรครับเดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์ไว้ให้นะครับผม ต้องแบบนี้นะครับ นี่ครับ ถ้าทำแล้วทำไม่ดีจะทำทำไมครับทำแล้วต้องทำให้มันดีครับทำให้มันดี อ้าวดู ทำแล้วต้องทำให้มันดีทำไม่ดีจะทำทำไมครับผมนี่ อ้าวเดี๋ยวผมจะฟันสองแล้วนะผมจะฟันสองแล้วบอกไว้ก่อนนะ เอ้าฟันอะไรวะฟัน32ก็ได้อะฟัน32เบาๆเบาๆหยอกๆแก้มหยิกแก้มเบาไปหน่อยๆอ้าว เป็นไงครับเป็นไงเป็นไงครับ นี่ จานใบนี้ผมลงเมื่อ7 ปีที่แล้วเข้าไปดูในคลิปเก่าๆผมได้นะกดติดตามผมแล้วเข้าไปดูในคลิปเก่าๆเข้าไปดูในรีวิวเก่าๆผมได้กดติดตาม กดติดตามผมก่อนครับเข้าไปดูในคลิปรีวิวเก่าๆนะครับผม เข้าไปดูใน ฮัลโหลครับผม ครับช่างก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมสวัสดีครับ